ว่า
แหมอ้วน
สบายดีพี่น้องสบายดีสุดๆชูมันใส่ยังในตำหมักถั่ว
เออห้องทำเลย
เออบักอ้วนมึงรักเอายา
สบายดีพี่น้องเอาตัวไหน
โอ้ยกันเอาใส่ยาผิดนะเขาตายเสียวซี่
โอ้ยมันตำแล้วให้กิน
เอาเมื่อโลด
อย่าว่าชิมแล้วแล้วก็จัง
เออชิมแล้วก็
อ่ะตัวหนึ่งลูกให้เขาอ้ายกินน้ำ
โอ้ย
อ้วน
เอากิน
พออย่าไปอีกที่พอ อย่าไปหาเลย
น่ะเขาใส่ยาผิดนั่นแหละแล้ว
โดยโดยโดยเออเดี๋ยวพอที่ป้อนดอก
ว้าวแล้วใส่ยาผมเดียว
ปลาคอก็เอา อ่าเอาสองเออพอพอ
เดี๋ยวเริ่มมาแม่ปอดไว้ให้บอกกินไว้
ยืนอยู่สามคน
กินน้ำกันหมดนะ
เออเอากินตัวนี้มันจะบ่มีกลางลูก
นี่จ้ะ
โอ้ยตัวมันโดด
นี่จ้ะ
อยากได้
เอาเมียเขาข้างเก็บท้อง
เอาโลดเอากิน ตัวไหน
อุ้ยพอแล้วลูกไว้ให้เขาอายกินน้ำ ตัวนี้มันกลางนะ
กินเบิดจังเอากินเบิดจังเอา
เก็บท้อง
มาโอ้ย เอาตัวนี้
จับไหลบอ
ตัวนี้มันเหาะแห้งตัวนี้เอาตัวนี้เนาะ
โอ้ยเหี้ย เลยนางมันกู
โอ้ตัวนี้มันเหาะแห้งเขาอายกิน อืมเดี๋ยวนะ
ฮะ
จ้ะ เอามันใส่น้ำเนาะ เอามันใส่น้ำเนาะ เอา เราใส่ซูหามจ้ำ
โอ้ยเจ็บท้องเลย คุณหมอเนี่ย
อืม โทษ
โอ้ย
อยู่กับตัวอย่าง
ให้แม่จับให้ กินข้าวนำเนาะ
ไม่พอแล้วเนาะ
กินข้าวมือละข้าวสองข้าว ตกมาอีกแล้ว
โอ้โห มันอะไรมันกะมันเป็นการเป็นการ อืม เดี๋ยวให้
นะ
โอ้ยตัวน้อยๆเห็นกลางแล้ว ตัวใหญ่มันยังฮอด
ยังลูก
เอาไปเบิ่งค่ะ เอา ทำมือทั้งกินนี่ มาเฮียนสู
กินแล้วก่อนกินแล้วก่อน โดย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  เออเดี๋ยวพ่อไปเอาให้มามา
อืม อีนมลงรุมก่อน เร็ว โอ้ยโอ้ยตัวนี้ยังเหาะยังให้เขาอายกินเอาไปเลย เอาไปคนละตัวเลยเอาไป มันมาเอาเลย ล้างกะนี่ลูก
เฮ้ยกินข้าว
ชนกัน อืม
อืม
อ๋อ อีนม ถอยไป
ลูกมันใหญ่ก็เลยมันกลาง
นี่กินข้าวเพาะ
เอาเอา
มามามา
เอา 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 กัน จะห้ามีนมก็ได้
มาเลยมานั่งนี่รถนี่บอกต้องก้อยไปหรอกเลยมานั่งนี่รถ
บางอย่าง
มาอ้วนไปใส่
มายา
เอาเนี่ย
โอ้
เจ็บปาก
แต่อายคุณของกิน เจ็บปากเจ็บเจ็บปาก
ปาก
เนี่ย อืมเก่งเก่งเก่ง
กินหลายคนว่าเมื่อคืน เวลาจะได้สองคนเท่านั้น สี่กินผู้ให้กูภูเขา
มันยังคุ้ม มันยังคุ้ม
กุ้งมันไม่เขากิน
อืมอืม อืม อย่าง
กินแล้วกุ้งมันไม่เขากิน
สั่งฮะ เอ้ยไปฮะ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก
ฝนเดือนเมื่อคืนนี่
จ้าแล้ว
ตกแห้ง
อีนมอีนม
ตกแห้งแล้วก็หยุด
เนี่ยตายตายหลุดขึ้นมาค่ะ
มันดีวันคาน
หนับเห็นยัง
วันที่สามที่สี่ก็ได้เกี่ยวแล้วเขา คันฝนตกเดี๋ยวนี้ก็ วันที่สิบพู้นแหละ
เอ็นสิมาเมื่อใดก่อน
ก็
อาทิตย์ที่เก้าที่เก้าเดือนหนึ่ง
เออหือมามือได้เล็กหน่อยยังไม่ได้เซ็ง
ก็เลยยังบ่รู้มื้อ
เดี๋ยววันที่
อืม
มา
คันเซ็งยังว่าสิหือ
รู้แต่มื้อเซ็งเวาะหรือยังบ่รู้
อืม
เว้าง่ายซะบ่
ว่า
เขาบ่จื้อนะครูบอกว่าเซ็งมือได้เราก็จัก
เกิน
อ่าวันที่เจ็ดที่แปดครับ
บ่เกินวันที่สิบหก บ่เกินวันที่สิบหกซะ ได้มาแน่นอน
ที่สิบหก
เออ
คือจะหาว่ามันหน่อยมาวันที่เก้า
เผื่อไว้
เพียงที่เจ็ดที่แปดเนี่ยเป็นหน้าวันที่เก้า
อืม มันเจ็ดสิบแปด
เอา เอาว่ามันหน่อยเยอะ จะมาเมื่อไหร่
ลุกมันไปลุก
เออ กินมันหมดโลดแหล้ว ตอนเที่ยงก็ตำบักหุ่ง ตอนค่ำก็ตำบักแตง
ตายต่ำซะเนาะ
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้เมนูตำ <laughs> หมากหุ่งก็เต็มต้นอยู่
หุ่นเต็มต้น
บ่หมากหุ่งหลายก็บ่มีการตำเลย
ต้นตะนานจนสิหัก
ตอนบ่มีหมากหุ่งโลดมีแต่ตำอยู่คุมื้อ
หมากมันใหญ่
โอ้ยามแรก
บ่มีกระสือบ่
เออบัด
ยามแรกมันห้ามาหุงยาก
อืม
ตอนนี้หมากหุ่งเต็มต้นบ่ตำกันเลย เพิ่นตำบักเกี่ยวข้าวเออ
ยาม
ยังอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ตำบักเกี่ยวข้าว
ก็ตำคือกันแต่ว่า บ่ตำมา
มันมีแนวกินหลายอย่าง
อืม
ยามแรก
บักเกี่ยวข้าวตำโอ้แซ่บขนาดใด อากาศมันร้อน
มีบักหลาย
เนาะโนะ ตำบักหุ่งปู้คัก
อ่ะ
น้ำว่าหมกกินสิ
ปิ้งเขียดเนาะ ปิ้งเขียด ปิ้งกะปูตำบักหุ่งโอ้ย
นี่กินก่อนไหม
ตำบักหุ่งบักถั่วปี แต่เก่า ถั่วปีถั่วแหล่นะคือว่าคักคักคุมื้อนี้ถั่วฝักยาวนี่เกิดตลอด
บ่มีถั่ว
หมดปี
ปีจ้ะ
หมดปีมีอยู่ตลอด
กูมื้อนี้บ่มีถั่วปียังวะ
คุมื้อนี้ถั่วปีบ่มีแล้วบ่มีบ่มีไร่แล้ว บ่มีไร่มีสวนแล้ว
ในเรื่องกับทุกขุม
โอ้ ถั่วปุ่มถั่วพุ่มแฮ่งคักเดะ คุ้มถั่วพุ่มน่ะ มันเป็นหลาย ผัดเป็นเหิงอีกได เป็นตลอด
รถปีแห่งแสบ
อันนู้น
มันเป็นชิ้นในดอกจริง
มันก็คือกะปีนั่นแหล้วเฮ้ย
เออปี
ก็ซั้นสิว่าถั่วปี
ปีซีจะไหนก็
เออ
ปีถั่วแหล่
ซีน่ะ
นี่แหละ
เออเออ ถั่วแหล่
เธอขี้เหร่ค่อยปูน
เออ คันคือคนคุมื้อนี้เขา แบบคนทันสมัยเขาก็บ่มักกินเดะ
ต้มป่นนะ
มันคันคายเดะ มันอยากคายคาย
อืม
ต้มตำป่น
ใช่
เออมันอยากชาชา
เลย
มันอยากมีคนเนี่ย
เออ มันอยากมีขนมันอยากชาชา คันคือเรานี่โอ้แซ่บ
ถ้าบ่มีหมากแน่นอน ไม่เป็นใหญ่เลย ลูก ไม่มีเรา
อย่าไปดันเลยมัน
ไม่เอา
ก่อนมันคือกำมัน เอาลงเอาของจาน
ตายปลาลูกมันไม่เบิ่ง
อ้าว
ยอมกินยอมกิน
มาแต่ละตัวก็มีแต่แนวนี้
ดูดิเดียวไปเจอ
ไอ้เผือกก็ตายปลาลูกบ่ ไอ้จูเนียร์ก็ตายปลาลูก
เอาลง
ดีใจใจเพื่อนใจ
อืม พันยัง
บ่ปะ บ่ปะไม่อิ่มเลยไหม
คนกินอยู่แล้ว
กินกินไปก่อน
ก็ยาอะไรใครก็บ่กิน
อืมออกเลยปุ๊บ เอาไปจ่อเลย
นั่นในหลังว่าเอาใส่ยาผีไปคุยเอาคุยเอา
กินให้มันหมด
น้อยไปบอกตัวบอกว่าเฮาซิมตะวีเฮาคือบ่มีหยัง
กินให้มันหมด กินให้มันหมด เอาละแม่ปลาเค็งอะโนะกินปลานะก็ได้
กินแล้วกินรถ
เพลงมันนะ
อ่า
ว่ามึงเบิดกุ้งจากโตกันเมื่อคืน
อืมมันจุ่มอะไรนี่นะ
บ่
ชิมแล้ว เออเจ็บเด้อ๋อ
โอเคกลางไงอืมฮะ
มึงเบิดกุ้งจากโตเมื่อคืน
ทำกินละ
เนี่ย
มึงเบิด
เออไม่จง
คลิปนี้ก็ขอ
กุ้งจาก
ไว้ให้แล้ว
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
สองถาด กับพนูสองถาด
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี